ก็คือหน้าตาของกรอง FLEX นะครับเมื่อเทียบกับกรองเดิมเดิมๆแบบนี้นะครับจะต้องเปลี่ยนเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกรอง FLEX สำหรับ Forza 350 กันดูนะครับว่าจะเปลี่ยนกันยังไง แล้วก็ feeling การใช้งานเป็นยังไงครับหลังเปลี่ยนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับขั้นแรกนะครับเราก็จะต้องเปิดฝาหม้อกรองออกมาก่อนนะครับโดยการคลายสกรูเกลียวปล่อยที่เป็นหัวแฉกแบบนี้ออกมาทั้ง 7 ตัวก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาหม้อกรองออกมาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือสภาพไส้กรองอันเก่านะครับ เวลาเราจะเอาออกเราก็จะต้องมาคลายสกรูนะครับ3ตัวนี้ นะครับ เพื่อที่จะเอากรองออกนะครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของกรอง FLEX นะครับเมื่อเทียบกับกรองเดิมนะครับก็จะหน้าตาเนี่ยดูเป็นเส้นใยเนี่ยที่มีการเรียงตัวได้ดีกว่านะครับแล้วก็มีช่องขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะให้ลมผ่านได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นกรองแบบนี้แบบเดิมๆแบบนี้นะครับจะต้องเปลี่ยนเลยเมื่อสกปรกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกรอง FLEX เนี่ยเราสามารถนำมาล้างได้นะครับต่อไปนะครับก็แกะออกได้ไม่ยากเลยเอาดูดึงออกมาได้เลยครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่สกรูเข้าไปด้วยมือนะครับ หลังจากนี้เราก็ใส่ฝาหม้อกรองกลับคืนได้เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับกับการติดตั้งกรอง FLEX นะครับการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ จากที่ได้ไปลองมานะครับที่เห็นแตกต่างเลยก็จะอยู่ประมาณรอบ 3,000 ถึง 5,000 รอบนะครับแต่ว่าตอนที่ถ่ายมาเนี่ยไม่เห็นหน้าเรือนไมล์นะ ก็ยังไงก็ไปลองดูกันได้ครับ